ถ้าเฮา จริงๆก็เกิดขึ้น จากพี่ลิซ่าครับ
ทำคนเดียวมันไม่สนุกอะเราก็เลยเริ่มต้นจากคนที่เรารู้สึกว่า attitude เราตรงกัน ซึ่งก็คือพี่เติ้ล
แต่ก่อนเคยทำงานร่วมกับพี่ลิซ่าในชื่อว่ากลุ่มมิวครับ แล้วก็อยากจะต่อยอดขึ้นมาทำมิวมันเป็นแนว street เนาะคราวนี้เรามาทำ theater เรารู้สึกว่ามันจะต้องขยาย
ไปชวนอีกทีก็คือพี่ปู
พี่ปูก็เก่งมากอยู่แล้ว
หลังจากนั้นก็เป็นนัตสึ
ซึ่งแบบโหเก่งมาก
พี่เติ้ลก็เป็นคนแนะนำว่าเนี่ยมีคนนึงอ่ะ
ชวนกวินพิชิตกุลมาที่มามันยาวมันอาจจะต้องอีก EP หนึ่งแต่ว่าเราไว้ก่อน
เขาเป็นดาวรุ่งเลยอะไรประมาณนี้
จริงๆเหมือนพกความเป็นตัวเองมาด้วย House of Mask เปิดพื้นที่ให้เราได้ทำในแบบที่เรารู้สึกว่าเราชอบ ภายใต้จังหวะของ House มันยังสามารถมีความเป็นเราได้อยู่ในนั้น
เรากำลังจะยกระดับไปสู่คล้ายๆองค์กรอะไรเงี้ยที่มันไม่ได้มีแค่เรามันมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาช่วยกัน
คนรุ่นใหม่เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก กลุ่มคนกลุ่มใหม่ที่เราเพิ่งจะทำงานด้วยกลุ่มเนี้ยค่อนข้างที่จะหลากหลายใน skill ซึ่งแตกต่างกัน ซึ่งขยายงานของเราให้งานของเรามันดูแบบมีความหลากหลายมากขึ้น
少ない人数の方がなんか簡単なこともあったり難しいこともあったりいろいろだと思うんですけど、なんか友達だけのなんかチームじゃなくなっていくんだなっていうふうになんか未来が見えたなって思いました。
พี่อยากเห็น House มีความหลากหลาย ใน production แต่เราก็ยังคงความเป็น non verbal ของเราอยู่
นี่ยังทำคำนี้